โอเคครับ กลับมาพบกับนัดเหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะมารีวิวเซิร์ฟของนัดนะครับ คนก็เล่นไม่เยอะนะครับ แต่ตอนเช้าก็ แน่นเซิร์ฟเหมือนกันนะครับ คนที่รับก็ 17 คนนะครับ โอเค อันนี้ก็ เป็นที่แจกของพวกอาวุธนะครับอ้าวไอ้หน้าคอมเมนต์ก็มาขุดนะครับ ช่างหัวมันนะครับ อันนี้ก็แอปเปิลกับซุปนะครับ โอเค อันนี้ก็หน้าผมนะครับ นี่ก็หน้าชิมเมยนะครับ มันไม่ใช่ชิมเมยแล้วมันเป็นแอดมินในเซิร์ฟนะครับ โอเค อันนี้ก็การเติมเงินนะครับอยากถ้าเกิดชอบเซิร์ฟนี้หรือว่าอะไรก็ donate กันได้นะครับ300 สตาร์ทได้1เดือนนะครับ VIP ก็50วัน เอ้ย7วัน50ทูอะไรก็อาจจะมีของแถมพวก protect lapis 3ก้อนและพื้นที่ protect 12x12 ก็ประมาณนั้นนะครับ แต่ก็จะมีของแถมนะครับ เดี๋ยวจะเติมก็บอกแอดมินได้นะครับ โอเค แม่งก็ นี่ครับ เว็บนี้พิมพ์ให้หมดนะครับ พิมพ์ตามเว็บนี้แม่นก็เบอร์นี้นะครับ โทรมาหาผมได้แล้วก็ Skype ครับแอดมาคุยครับแอดมินนัทเฟซบุ๊กก็นัตตี้ PGZ นะครับ โอเคครับ อันนี้ก็ หิน เอ้ย มันเป็นอะไรวะ อ๋อ ที่กดยาวิ่งเร็วนะครับ อันนี้ก็ อ๋อ อันนี้ก็เป็นวันของคนเติมเงินทุกสิ่งทุกอย่าง อันนี้ก็ protect นะครับ โอเค อันนี้มาหมุนเล่นได้นะครับ ติ้ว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 นะครับ โอ้โห ไอ้คาเบนก็หมุนใหญ่นะครับ โอเคครับ อันนี้เป็นคอนปอนนะครับ ไม่รู้ว่าทำเอามาทำหาอะไรนะครับ โอเค อันนี้ก็ enchant นะครับ โอเค enchant ก็ <coughs> อันนี้ก็แจกของฟรีนะครับ มีพวกแอปเปิลอะไรอยู่ในนี้ แต่ยังทำไม่เสร็จนะครับ หน้าตรงนั้นก็มีแอปเปิลอยู่แล้ว ผมยังไม่รู้เลยว่าทำแอปเปิลมาหาอะไรนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ protect ก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ โอเค เนี่ยครับ EXP มากดได้นะครับ เนี่ยครับ กดมันเลยนะครับ <coughs> โอเคครับ อันนี้ก็ <coughs> warp zone นะครับเนี่ยครับ ในบ้านนั้นไงมี warp zone โอเค แล้วก็ไปกันเลยนะครับ เนี่ย warp zone ครับ warp shop นะครับ warp shop ไปร้านขายของนะครับ warp Dreamland ไปร้านหญ้าพื้นธรรมดานะครับ warp หิม warp ไปที่หิมะครับ พื้นหิมะ warp Snowland นะครับ warp kill monster นะครับ โอเค โอเคครับ โอเค อันนี้ก็ ปรับเป็นสัก ประมาณนี้ครับ มันจะ lag ตายหาก่อนครับ นี่ก็เป็นต้นคริสต์มาสนะครับ สวยเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นซานตาคลอสนะครับ โอเค นี่ครับซานตาคลอส ขอให้ดูพวกหุ่นแค่นี้นะครับ ค่อยมาดูเอาในเซิร์ฟเองนะครับ โอเค เราไปกันต่อนะครับ นะครับ ที่ kill monster นะครับ เนี่ยครับ นี่ครับที่คิวมอนเตอร์เจ๋งสุดๆนะครับ อันนี้ก็ warp shop นะครับ เป็นร้านขายของ ก็ขายไม่แพงนะครับ โอเค ครับ โอเคครับ
รอด้วย
โอเคครับครับ เมื่อกี้ก็เป็นเสียงประชาชนนะครับ แต่ไม่ต้องไปสนใจ ครับ อันนี้ก็เป็นลิงยักษ์นะครับ ลิงยักษ์นะครับอ๋อ
อุ้ย
โอเค ลิงยักษ์แล้วก็แมงป่องนะครับ แมงป่อง โอ้ น่ากลัวนะครับ แล้วนี่นะครับ ชิ้นงานน่าภูมิใจนะครับ มังกรนะครับแม่งเท่มากเลยนะครับ มังกร ให้คนชิมเมยมาดูด้วยนะครับ โอเคครับ มีอะไรก็ติดต่อแอดมินได้ทางเบอร์หรือเฟซนะครับ โอเคครับอ้าวเฮ้ยชิมเมยปิวเฮ้ยชิมเมยตายนะครับ โอ้โหของเต็มเลยนะครับ โอเคชิมเมยเก็บเลยครับ ก่อนที่คนจะมีคนมาเอาครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เซฟผมก็โอเคครับเซฟผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับโอ้ยแม่งเริ่มแหลกแล้วนะครับ
เก็บให้ครับ
ไม่ขยับตัวแล้วครับจิมเมย ให้ผมเก็บไว้ให้ไหมครับ นะครับเดี๋ยวโอ้ยมันขยับแล้วโอเคครับไม่เป็นไร ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีเอ้ยเดี๋ยว คลิปที่เป็นต้นตำรับแบบโปรโมทเซิร์ฟของจริงเนี่ยเดี๋ยวผมให้ด้าน ล่าง description แล้วครับ แล้วส่วนที่ อะไรวะ IP เดี๋ยวผมให้ไว้ข้างล่างนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายนะครับผม บ๊ายบายคนนะครับ คนเขมร
บ๊ายบาย
โอเคครับบ๊ายบายนะครับ